สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้ มีน้องหนึ่งคนนะครับผมท่านหนึ่งนะคอมเมนต์มาว่า เขาเพิ่งเริ่มหัดเข่งในนับดอก ถามผมมาว่าเขาต้องรู้อะไรบ้างยังไงบ้างนะครับผม คือตอนนี้เขาน้องก็มีนกเข่งแล้วหนึ่งตัวนะครับผมกำลังจะไปหัดเข่งนะโอเคครับมาฟังกันดูนะครับผม แล้วนี่ก็คือทริคเล็กๆน้อยๆที่น้องจะต้องเจอนะครับผม คือขั้นแรกน้องเอานกไปเข่งใช่ไหม ขั้นแรกน้องจะต้องไปซื้อบัตรก่อนนะครับผม บัตรที่ว่านี่ก็คือบัตรใน เราไปเข่งนับดอกนี่แหละครับผมเราลงหนึ่งตัวแล้วก็ ถ้าค่าบัตร100เราก็จ่าย100นะลง2ตัวก็ค่าบัตร200แล้วข้อที่เราต้องสังเกตนะครับผมเราต้องรู้ด้วยนะ นกเราบางตัวนะครับผมไปมันเล่น ราวหน้ามันเล่นราวหลังมันเลือกคู่เล่น บางตัวมันเล่นกับตัวซ้ายไม่เล่นขวาไม่เล่นกับตัวหน้า เราก็พยายามเลือกนกที่มันเล่นทั้งหมดนะครับผม และจากประสบการณ์ที่ผมเจอนะมันมีบางตัวนะ มันเล่นเฉพาะกับตัวที่บ้านนะครับผมเหมือนผมพาไปเข่ง3ตัวไอ้ตัวนี้ถ้าไม่ได้อยู่ใกล้กับตัว ในบ้าน ที่พาไปด้วยนะมันก็จะไม่ล้มมันก็จะไม่เล่นนะครับผม นี่มันก็คือนก เลือกคู่นะครับผมคือน้องถ้าพาไปเข่งแล้ว เจออาการประมาณนี้ก็ได้ตีไปแบบว่าแบบนี้นะครับผม ไม่ดีเหมือนกันนะครับผมนกเลือกคู่เล่น นกถ้าเก่งจริงต้องไม่เลือกคู่เล่น แล้วที่เจอด้วยนะบางคนบอกว่าอะไรนะขันนึง นก ขัน มันร้อง 7-8 ดอกแต่ขันเองไม่ร้องนะครับผม นี่ก็เป็นปัญหาถ้านกแบบนี้เพื่อนๆอย่าไปเลือกนะขันเองไม่ร้องคิดดู นกถ้ามันร้องขันเพื่อน3ขันเองก็ต้อง 3 4นะครับผม 3 4คือต้องเลือกนกที่สม่ำเสมอนะครับผม และในที่น้องไปลงนับดอกนะครับผมมันก็จะมี4ยก 4ยกใช่ไหม4ยก8ดอกก็คือใน4ยกนี่เพื่อนๆจะต้องมี8ดอกจึงสามารถไปในยกชิงได้นะครับผม นี่ก็เป็นกติกาเบื้องต้นของนับดอกนะ แล้วก็ไปชิงกันนัดชิง เอาผู้ที่ร้องเยอะที่สุด ถ้าเท่ากัน ก็มาเชยหาผู้ชนะนะหารางวัลตัดกี่รางวัล เหมือนน้องบอกมาแล้วนะว่าจะเริ่มต้นนับดอก ต้องรู้อะไรบ้างก็คือน้องรู้ไว้เลยก็คือกติกาเบื้องต้นนะครับผม และที่สำคัญก็คือ นกบวกคนนะครับไปเก่ง ไม่ใช่ถ้าแต่ว่านกเก่งนะคนก็ต้องเก่งด้วยเหมือนกันนะครับผม ก็คือเรา นกเก่งอย่างเดียวถ้าคนทำให้ รีดประสิทธิภาพของนกมาไม่ได้ก็จบนะครับผมเพราะว่านับดอกนี่เร็วมากนะครับผม เลือกเพลงก็คือเป็นเลือกเพลงเบิ้ลนะครับผมไม่ใช่เพลงยาว เพลงยาวที่เจอปัญหากันมากก็คือหน้า2หลัง3ในมันหน้าก็จะให้แค่ดอกเดียว ไอ้นี้ก็คือ เถียงกันบ่อยมากนะพวกนกกรงหัวจุกที่แบบประเภทว่าเพลงยาวนะครับผมจะมีปัญหาเยอะ แต่ถ้าเบิ้ลชัดๆหน้า3เว้น1วิ หลัง3พวกนี้จะเบิ้ลชัดเจนนะครับผม ให้เพื่อนๆเลือก ประมาณนี้ไปนะ แล้วก็ เพื่อนๆไปเล่นนับดอกเพื่อนๆก็ต้องสังเกตด้วยนะการเข้านก ก็คือเพื่อนๆเดินเข้าไปหาที่นกตอนไปเชียร์ใช่ไหมครับผม นกบางตัวถ้าเพื่อนๆเดินเลงๆมันกลัวนะครับผม ต้องสังเกตด้วยนะครับผมบางทีก็ให้เราเดินช้าๆเข้าไปนะ หรือว่านกบางทีมันกลัวกรรมการนะครับผมก็มีนะครับผม ให้เราเลือกนกที่ เอาเป็นว่าให้ดี <laughs> เลือกไอ้ที่มันไม่กลัวอะไร คือเขาเรียกว่านกนิ่งนะครับผม นี่เราก็จะช่วยเพื่อนๆได้นะถ้าเพื่อนๆเลือกประสบการณ์ตามนี้นะครับผม แต่งไปก็ ทำให้ดีที่สุดนะครับผม นกกรงหัวจุกก็ให้กินอาหารที่สมบูรณ์นะ เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมเมื่อก่อน มันมีอาหารแต่เชมแต่ถ้วยทองนะครับผม สมัยนี้เยอะมากนะครับผม สมัยนี้ผมไม่กินทั้งซูพีม ขยันลิกมันมีพวกตั๊กแตนอัดเม็ดด้วยเห็นไหมเสริมได้นะครับผม ผลไม้ที่มีก็ที่ให้พวกเราให้นกกรงหัวจุกก็จะเป็นจำพวกกล้วย แก้วมังกร แล้วก็ตำลึงสุกแดงๆอะไรแบบนี้นะครับผมเป็นต้นนะ แต่เสริมเรื่องบวบไปนิดนะบวบถ้าเพื่อนๆให้นกกรงหัวจุกกินนะครับผม เพื่อนๆจะต้องเลือกที่แบบปลอดสารพิษนะเพราะว่านกมันตัวเล็กใช่ไหม นกตัวเล็กถ้าเราให้กินบวบที่มียาใช่ไหมมันตายง่ายนะครับผมมันไม่ได้เหมือนคนตัวใหญ่นะครับผม ข้อนี้คือพิจารณากันไว้ได้เลยนะครับผม ในการเลี้ยงอาหารสำคัญนะครับผม <coughs> ก็เหมือนที่บอกนะถ้าเพื่อนๆใช้กินบวบเพื่อนๆต้องไปซื้อแบบ ดูที่ญาติเองอะไรปลูกที่เขาปลอดสารพิษนะครับผม ไม่เอาไว้ที่แบบเร่งแบบนี้นะ ไม่นั้นเพื่อนๆจะเจอสารพิษและนกมากินมันตาย เหมือนที่ผมเคยบอกนะนกกรงหัวจุกกิน กล้วยที่เขาบ่มมาด้วยแก๊สนะก็อันตรายนะครับผมตายนะถ้าลูกนกยังตายเลย นกใหญ่ก็ไม่ดีนะครับผมอันนี้ก็ดูไว้ด้วยนะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันต่อนะ ในการแข่งขันนับดอกใช่ไหม เพื่อนๆจะต้องหานกตัวที่เราว่าเก่งเก่งเก่งให้ได้นะครับผม ให้ถือว่าเป็นตัวคู่บุญนะครับผม แล้วก็กติกาที่เราต้องรู้ ส่วนมาก มีเยอะเหมือนกันนะบางคนไปเชียร์ขันผิดใช่ไหม ขันน้ำ เรื่องนี้ผมเจอในสนามก็เยอะมากนะครับผม เพราะว่าเชียร์ขันผิดก็มีเยอะแยะไปนะครับผม ใครมีวิชาความรู้อะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะ ที่สำคัญนะครับผม จากประสบการณ์เลยนะ อยากให้นกเก่ง เราต้องศึกษาที่นกชอบนะครับผม เพราะนกบางตัวมันชอบอยู่กับตัวเมียบางตัวมันเห็นไหมมีคู่เกย์ บางตัวหวงไข่เก่ง บางตัวแค่ปล่อยอิสระกรงใหญ่แล้วมาใส่กรงเล็ก ก็เก่งได้นะครับผม แต่ตามใจนกอะไร ต้องออกกรงบินหมดนะครับผม เพราะว่าออกกรงบินมันได้ปอด เพื่อนๆลองดูนะไอ้พวกไม่บินกรงบินนี่ อาจ 2-3 ยกลองได้อะพอเข้าชิงไปตายทั้งนั้นเนี่ยเพราะว่าแรงไม่มี เพราะถ้าบินข้อขามันจะแข็งแรง ปอดมันจะแข็งแรงหัวปีกจะแข็งแรง เพื่อนๆดูการกระโดดนะครับผมถ้านกเก่งจริงๆจะกระโดดเหมือนทหารนะครับผม แต่ถ้าไอ้พวกไม่ออกกำลังกายนกอ้วนๆจะโดดเหมือนแองกี้เบิร์ดเลยนะครับผม อันนี้จริงนะไปลองกันดู สำหรับเพื่อนๆคนไหนมือใหม่จะเข้าไปเล่นก็ไปลองดูนะครับผมสนุกนะ เราเอามิตรภาพกันนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมผ่านซุปเปอร์เต็งแล้วนะก็คือ สามารถสนับสนุนได้ด้านล่างนะครับผม วันนี้ก็มาทำคลิปให้น้องนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ